สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับรายการ After Meal นะคะทุกคน เราอยู่กับร้าน Steakholder ค่ะ ที่มีเครื่องเคียงเป็นเรื่องของชาวบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาอยู่ใน topic ของเรื่องเดาไม่เก่งค่ะสำหรับสำหรับวันนี้อยู่กับแนนนี่ค่ะ พี เอส ดี เอส ปีสี่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ขวัญค่ะ พี เอส เอส ปี สี่ค่ะ
สำหรับกิจกรรมสำหรับ Steakholder นะคะ ตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษสำหรับวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถมากับแฟนได้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มีแฟนเนี่ย ก็สามารถมากับเพื่อนๆได้เหมือนกันค่ะทุกคน กิจกรรมของ Steakholder เนี่ยชื่อว่าเดาไปก่อนนั่นเองค่ะทุกคนสำหรับกิจกรรมเดาไปก่อนเนี่ยก็คือให้เพื่อนๆอีกคนนึงค่ะทายว่าเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยตักไปทั้งหมดกี่กรัมค่ะ ถ้าคนไหนทายถูกก็จะได้รับส่วนลดจาก Steakholder ไปเลยค่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเดาเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเด็ดๆของชีวิตเพื่อนเราว่าเราจะเดากันถูกหรือเปล่าว่าใครมีความลับอะไรหรือว่าเรารู้ใจกันจริงหรือเปล่าว่าเราจะเดากันได้ไหมว่าเพื่อนเราเคยผ่านเหตุการณ์อะไรแบบนี้มาบ้าง
แล้วกี่คนครับ
โอ้
หนูขอหนูคิดว่าเพื่อนเนี่ยเราเพิ่งรู้จักกันตอนปีหนึ่งอ่ะหนูขอลองเดาไม่นับคนคุยเอาแค่แฟนหนูขอเดาว่าเพื่อนที่หนูสนิทมาตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีสี่เนี่ย
ไม่นับคนคุย
มีแฟนมาแล้วทั้งหมดสามคนค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาเพื่อนเจอความรักที่ไม่ค่อยเลิศแล้วก็ไม่จึ้งเลย
คำตอบก็คือผิดนะคะเพราะว่าเรานับคำว่าแฟนเนี่ยหลังจากอายุสิบแปดเท่านั้นก่อนสิบแปดเราจะไม่นับค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้านับเนี่ยมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นถ้าก่อนสิบแปดหรอถ้าก่อนสิบแปดก็สองสองถึงสามคน
มากกว่าสามเหรอ รักป๊อป
สองถึงสามคน
ป๊อป puppy love puppy ใจ
เราไม่นับที่มันต่ำกว่าสิบแปด
คือเรื่องเนี้ยเอางี้ ถ้าเกิดนับตามมนุษย์โลกอ่ะมันก็ใกล้เคียง
ใช่
<laughs> อ่ะของเพื่อนอ่ะท้ายท้ายของเพื่อน
ถ้าทายของเพื่อน
อ่ะ
บุคลิก
อันนี้อันนี้เดาง่ายๆก็คือเพื่อนเป็นคนไม่มีแฟนไม่เคยมีแฟนเลยตอนนี้เพื่อนเกิดมาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจะยี่สิบสองปีแล้วตอนนี้ก็คือเพื่อนไม่เคยมีแฟนเลย
ยังไงล่ะ จริง จริงไม่เคยมีแฟนเลยจริงๆแบบตั้งแต่เกิดมาแบบแค่คุยแต่ก็ไม่ได้คบไง
ใช่เพื่อนไม่เคยมีแฟนเลย
เออไม่เคยมีสามารถ
เพราะว่าเพื่อนเป็นผู้หญิงที่เก่งค่ะสามารถอยู่ด้วยคนเดียวได้ทำอะไรคนเดียวได้ไม่ต้องแบบมีแฟนก็ happy ได้
แต่ว่ามีหน่อยมีหน่อยก็ดี
<laughs> แต่ตอนนี้เพื่อนอยากมีแล้ว
มีหน่อย
โอ
โห ของเพื่อน
้ ได้
อกหักเหรออ่ะของมึงใช่ไหม
ใช่
นับหนูคิดว่านับ
นับ นับ
นับอ่ะชอบแต่ไม่ success
เออเดามาค่ะ คิดว่ากี่ครั้งแล้ว
ขวัญเนาะเป็นเพื่อนมันมาเห็นมันร้องไห้ตลอดขอเดาว่าห้าไม่ต่ำกว่าห้า จริงๆคือเป็นเพื่อนกันมาเนี่ยคิดว่าห้าไม่ต่ำกว่าห้าเพราะว่าเห็นร้องไห้ตลอดร้องไห้ทุกรอบแล้วคนเป่าคือใครคนนี้
ส่วนถ้าให้เดาของเพื่อนเหรอน่าจะสองครั้งอะเพราะว่าเพราะว่าเห็นแบบเพื่อนสามารถเป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกับคนเก่าได้อะ <laughs> เราก็เป็นได้ดีอะก็เลยรู้สึกว่าคือมันก็อกหักในช่วงระยะเวลาที่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็กลับมาดีแต่ถามว่าสิ่งที่เพื่อนเดาคือห้าถามว่าถูกไหมก็อาจจะยังไม่ถูกนะคะทุกคนเพราะว่าถ้านับอกหักจริงๆให้สองครั้งในชีวิตที่เรียกว่าอกหัก ที่จัดว่าแบบโถเศร้ามากๆแบบเศร้าจริงๆอ่ะให้สองครั้ง ก็คือเป็นคนที่ตอนอยู่มัธยมกับตอนมหาลัยที่เคยมีแฟนแล้วก็เลิกกันไป
เจ็บไหมล่ะทุกคนคะวันวาเลนไทน์น่ะไม่พลาดพิงไม่พลาดพิงไม่พลาดพิงเป็นนิทานเป็นนิทาน
ได้ เป็นนิทานก็คือ คนเป็นเขาคนเนี่ยที่ให้เจ็บมากๆเพราะว่าให้ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นรักแรกที่คนที่ทำให้สอนรู้จักคำว่ารักเลยคือแบบเขาเป็นคนทักมาจีบตั้งแต่มัธยมแล้วทุกวันนี้ก็คือเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันนะคะทุกคน
ไม่พลาดพิงนะ
ใช่แต่ไม่พลาดพิงแต่รู้สึกว่าเป็นครั้งที่อกหักและเจ็บมากที่สุดเพราะว่าแบบเราได้เจอเขาครั้งแรกก็คือแบบรู้จักเขามาสามสี่ปีอะแล้วเราได้เจอเขาครั้งแรกคืองานจบมหกของเขาเราไปแบบคอนเกตเขาแล้วไปเจอเขาแล้วแบบเรา
อยากเห็นรูปป่ะแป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 ะ
อาจจะยังอาจจะยังอาจจะยังรู้สึกว่าแบบวันที่เราไปเจอเขาครั้งแรกอะก็คือกลับมาคือแบบว่ายืนร้องไห้กับที่บ้านเรารู้สึกว่าเออเราอะเขาให้เรามาเจอในวันที่เรากับเขาอะเริ่มโตแล้วแล้วสิ่งที่แม่พูดมาวันนั้นคือแบบร้องไห้กับแม่พูดว่าเราอะไม่ได้ไปเจอเขาเพื่อแบบให้ความรักมันไปต่อแต่เป็นการเจอเพื่อจากให้รู้ว่าโอเคเขามีตัวตนเขาเป็นคนนี้นะรู้สึกว่าเจ็บที่สุดในชีวิต
โอ้ my god ทุกคนคะแซ่บไหมล่ะรู้รู้มาตลอดรู้ทุกเรื่อง
ใช่เลย รู้ ส่วนครั้งที่สองเหรอก็คือเลิกกับแฟนค่ะเลิกกับแฟนตอนแบบตอนปีหนึ่ง
หนูรู้
อันนี้หนัก <laughs> อันนี้หนักเลยอันนี้คือแบบหนักมากก็คือแต่แต่ก็คือแบบรักแต่ว่าเป็นรักที่แบบว่าผิดกันไปหน่อยคือรักกันแรงไปหน่อย
รู้เลยล่ะ ฟิลรักมากเกิน
รัก ใช่มันมีทั้งความหึงหวงความไม่เข้าใจระยะทางหลายๆอย่างอายุ
ให้เล่าไหมล่ะให้เล่าไหมล่ะ
หลายๆอย่างใช่
ให้ให้
ถูกปรับอะไรก็ไม่ช่วยอะไรเลยทุกอย่างก็เหมือนเดิมเลยรู้สึกว่าเลยคิดกับเขาว่าถ้าบางทีการที่เราเลิกกันไปมันอาจจะดีกว่าแล้วก็สุดท้ายก็ดีกว่าจริงๆทุกวันนี้ก็บอกให้เขาขอให้เขาเจอความรักที่ดี
ให้เล่าไหมล่ะ หรอของหนูเหรอโหแทบ
ถูกไหมที่ฉันเดาว่าสองรอบ
ก็ถูกนะก็แต่หนูก็ไม่ได้อกหักแบบถึงขั้นแบบร้องไห้ตาบวมหลายวันกินข้าวไม่ได้ขนาดนั้นน่ะ
อันนี้พาดพิงถึงเธอปะ
หนู <laughs> ไม่แต่หนูก็รู้สึกว่าหนูมีพ่อกับแม่แล้วก็มีพี่ชายที่แบบ support ดีมากๆเกี่ยวกับเรื่องความรักอ่ะเหมือนเหมือนแบบพ่อกับแม่ไม่เคยทำให้หนูคันเลยแบบแม่จะพูดตลอดว่าแม่ไม่เคยเป็นห่วงหนูเลยนะเรื่องผู้ชายอะไรเงี้ยเพราะว่าแม่ชอบบอกว่าคือแบบคนที่เข้ามาจีบหนูก็จะชอบพูดว่าแบบว่าสเปคหนูสูงมากสูงแบบสูงมากๆสูงเหมือนเป็ดวสุทัศน์อะจริงคือหนูรู้สึกว่าหนูอะเป็นการอกหักครั้งเดียวแล้วหนูก็คิดว่าตัวเองอะจะไม่อกหักอีกแล้วแต่มันก็มีไงเข้าใจปะก็คือตอนมหกนี่คือตอนหนูอกหักเพราะว่าแบบคือเขาดีกับหนูมากคือเขาก็ดีนั่นแหละก็มันไม่เข้าใจกันเพราะว่าพี่เขาไปมหาลัยแล้วหนูแบบยังอยู่แบบขึ้นมหกงี้เออ
อ่า
แล้วก็เหมือนตอนนั้นก็ไม่ได้อยากเลิกคุยหรอกแต่ก็แบบเหมือนพี่เขาแบบไปเรียนเภสัชอะเออ
เลิศอยู่นะ
ไปเป็นหมอไปเป็นหมอแต่ว่าเขาก็บอกว่ามันไกลกันแล้วเหมือนทีนี้หนูก็เลยตัดสินใจบอกเลิกคุยเขาให้เขาแบบได้ไปเจอคนที่ดีกว่ามีชีวิตที่ดีกว่า อะไร feel นั้นก็ feel แบบแต่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นพี่น้องที่ดีกันอยู่แบบไม่พาดพิง
รักที่ดีไม่จำเป็นต้องครอบครองขอให้เขามีความสุขก็พอ
ใช่ ใช่ก็วันตอนนั้นหนูก็นั่งร้องไห้แม่ก็เลยบอกว่าเออแบบรักที่ดีอ่ะไม่จำเป็นต้องไปครอบครองเขาแค่แบบเห็นเขาโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
เลิศ
หนูคุยคุยทุกเรื่อง
ใช่เป็นคนที่คุยกับพ่อแม่พวกเรื่องความรักเรื่องใช้การใช้ชีวิตได้ทุกอย่างเลย รู้สึกสำหรับหนูนะรู้สึกว่า เพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตเราก็คือพ่อกับแม่คือ ไม่ว่าเราจะล้มคุกคานกี่ครั้งแต่คือแบบเขาก็คือคนที่คอยอยู่ข้างๆเราแล้วที่บ้านอีกอย่างคือที่บ้านอาจจะโชคดีที่เขาค่อนข้างแบบโอเพนคือเขาอยากให้เราแบบมีอะไรก็คุยกับเขาพูดกับเขาได้แต่ขอแค่แบบ มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็พร้อมที่จะเข้าใจเราเพราะเขาก็อยากเลี้ยงเราให้เราได้ออกมาเป็นตัวเองมากที่สุด ใช่ของบ้านหนูเป็นแบบนี้เลย
ของบ้านหนูของบ้านหนูเหรอหนูจะไม่ค่อยคุยกับพ่อเพื่อนก็รู้ว่าทำไมหนูถึงไม่ค่อยคุยกับพ่อ
ถูกค่ะ
เพราะพ่อหนูดุแบบดุมากพ่อจะไม่ค่อย open เท่ากับแม่แล้วก็พี่ชายหนูจะบอกแม่กับพี่ชายตลอดว่า แม่กับพี่ชายคือเพื่อนที่สุดที่สนที่หนูสนิทที่สุดในชีวิตแบบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรหนูจะเล่าให้แม่ฟังตลอดทุกเรื่องแบบหนูจะไม่ค่อยเก็บเท่าไหร่เพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าแม่ก็พูดกับหนูตลอดพี่ก็พูดกับหนูตลอดว่ามีอะไรให้พูดออกมาเลยนะถ้าเก็บไว้แม่ก็จะไม่สบายใจ คือแม่หนูจะเป็นอย่างนี้แล้วหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอะทุกคนรู้เลยว่าหนูรักแม่มากแล้วหนูคุยกับแม่ทุกเรื่อง
ใช่เพื่อนเป็นคนติดแม่มากแบบบางทีแบบนอนอยู่ด้วยกันแล้วเพื่อนบอกว่าคิดถึงแม่อยากกลับบ้านไปนอนกอดแม่นี่คือเรื่องจริงนะเพราะทุกวันนี้เพื่อนก็แบบนอนกอดแม่อยู่แบบ
รัก ใช่คือ
วันนั้นมานอนด้วยกันแม่โทรมาเพื่อนร้องไห้
หนูคิดถึงแม่มากหนูติดแม่มากตอนไปอเมริกาหนูก็คิดถึงแม่มากหนูคุยกับแม่ทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องอะไรแม่หนูคิดว่าแม่หนู support ดีที่สุดในโลกกับพี่ชายคือหนูพี่ชายก็พูดกับหนูตลอดว่าหนูเป็นเพื่อนสนิทที่สุดในชีวิตเขาเหมือนกันใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าหนูก็ไม่ได้ขาดความรักจากผู้ชายที่จะเข้ามาขนาดนั้นหนูคิดว่ามีแม่กับพี่ชายแล้วก็พ่อทุกคนโอเคหมดสำหรับหนูนะ
ใครก่อน
พูดก่อนแหละ
อ่ะไปไปก่อนแอนนี่ก่อน
สำหรับหนูหนูหนูคิดว่าคุยไปเลยคุยไปเถอะยังไงพ่อกับแม่เขาก็ต้องแบบ อยากเขาก็อยากที่จะรับรู้บ้างว่าเราเจออะไรบ้างในแต่ละวันนะถ้าแบบหลักแม่หนูนะแม่หนูคือเขาจะต้องแบบ เราต้องคุยกันละหนึ่งสัปดาห์ว่าลูกเจออะไรมาบ้างแล้วแม่ก็จะแบบว่าให้คำปรึกษาหนูคิดว่าพ่อกับแม่เนี่ยแหละคือที่ปรึกษาที่ดีที่สุดในชีวิตละ
ส่วนสำหรับหนูสำหรับเพื่อนๆที่ไม่กล้าคุยกับพ่อกับแม่แล้วอยากคุยแค่กับเพื่อนในออนไลน์รู้สึกว่าลองเปิดใจดูพ่อแม่ไม่ว่ายังไงพ่อแม่ก็รักลูกทุกคนอยู่แล้วเขาเป็นห่วงลูกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแบบลองเปิดใจคุยกับเขาดูอาจจะค่อยๆเริ่มค่อยๆพูดคุยกับเขาก่อนแต่คิดว่าการคุยกับพ่อแม่ เป็นสิ่งที่ดีค่ะเพราะเขาคือคนที่รักเราที่สุด เออเออเออ อ่ะโอเคหนูมีละหนูได้ละหนูได้หนูได้เอาเลยไหม นี่ขอก่อน
เอออ่าได้
สิ่งที่คิดว่าเดาเพื่อนแบบเดายากมากกับคนนี้คือเรื่องเวลา เวลาไปข้างนอกหรือจะนัดอะไรเงี้ยเรื่องคนเนี้ยคือเรื่องเวลาคือเดายากมากเขาบอกว่าอยู่ไหนเลิกยังแบบแบบมาเรียนออกเลิกแล้วแต่พอจริงเราไปถึงอ่ะคือยังไม่เลิกแล้วก็ต้องรอมันแล้วบางทีบอกว่าออกยังออกแล้วออกแล้วแต่ความจริงคือยังไม่ออกสิ่งที่เดายากที่สุดคือเรื่องเวลาค่ะเวลาจะนัดไปไหนคือเรื่องเวลาเรื่องเวลาเลยค่ะที่เดายากที่สุดสำหรับแนนนี่คนนี้เลยนะคะไม่โกรธไม่โกรธกันไม่โกรธกัน
ไม่โกรธ
เออ
We listen but we don't judge ไง
เออถูกต้องถูกต้องถูกต้องเรื่องเวลาค่ะยกให้เลยอันดับหนึ่ง
อ๋อของขวัญเนาะเรื่องมันก็คือเรื่องที่มันเดายากที่มันทักมาทุกวันแบบทุกวันเลยนะความรักหนึ่งแล้วก็เรื่องเวลาเธอวันนี้เขากินอะไรดีเธอวันนี้เขาเบื่อดีแล้ววันนี้เขากินอะไรดีเรื่องอาหารการกินกับเรื่องความรักมันเนี่ยเดายากมากที่สุดแหละสองอย่างนี้หนูคิดว่าคือเรื่องความรักอย่างอย่างเช่นวันนี้แบบมึงกูจะไม่ร้องไห้ให้เขาอีกแล้วสรุปมึงกูจะไม่ยุ่งกับเขาอีกแล้วสรุปรับไปรับค่ะถึงที่เพื่อนเรียก
อันนี้ก็ไปรับไปหาเขาเลยเหรอ
ใช่เอ
ใช่
เค เอ Grab Car นะรู้เปล่าเพื่อนในกลุ่มเรียก Grab Car
กูจะไม่ส่งคลิปนี้ให้เขาดู
เพื่อนในกลุ่ม
แต่มันก็ public นะ
เออใช่แต่เป็นคนอย่างนี้
มันมัน Grab Car ก็เข้าใจไหมว่าหนูเดามันไม่ออกจริงๆวันนี้มันบอกว่ามันจะไม่เอาเขาแล้วมันจะไม่ยุ่งมันจะอยู่นิ่งสรุปวันนั้นหนูไปตลาดไทยด้วยกันถามเพื่อนอีกคนนึงได้เลย I love when I love someone son มากไปซื้อส้มเพื่อมาคั้นให้เขากิน
ใช่
คนเก่า
คนปัจจุบัน
คนปัจจุบัน
ปัจจุบันอ๋อเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่
ใช
ใช่เป็นความสัมพันธ์ที่ดี
่น่ารักเลยล่ะ ให้หนูพูดไหมล่ะ
โอ้ใช่
ยิ่งกว่าโปรแม็ก ก็คือหนูอะหนูแยกกันฝึกงานถูกไหม หนูแยกกันฝึกงานแล้วหนูก็ไม่ค่อยมีเวลาคุยกัน แต่พอกลับมาคุยกันช่วงหลังฝึกงานอะหนูก็เพิ่งรู้อะไรหลาย ๆ อย่างว่า คือหนูรู้อยู่แล้ว อย่างแม่หนูยังพูดเลยว่า ขวัญเนี่ยเป็นคนคลั่งรักเนาะ เวลารักใครเนี่ยเต็มที่มาก แบบเช่นแบบเขาบอกให้ไปนี่เพื่อนก็จะไปแล้ว เขาบอกให้ไปขวาเพื่อนก็จะไปขวา ถ้าเขาบอกให้ไปซ้ายเพื่อนก็จะไปซ้าย เข้าใจปะ แบบมารับหน่อยก็ไป
อย่างเช่นเหตุการณ์ล่าสุดที่เพื่อนบอก
จะบอกว่าเธอจะไป
<laughs> คือแบบผู้ชายบอกว่าชอบกินน้ำส้มเราซื้อน้ำส้มมันก็ basic ใครก็ทำได้หนูก็เลยขับรถไปตลาดไทยเพื่อไปซื้อส้มมายี่สิบห้าโลแล้วเอามาคั้นให้เขาหนึ่งขวด
คนเดียว
แล้วก็เออแล้วก็ทำให้คนเดียวแล้วเขาก็แบบแล้วเขาก็ให้เขาแล้วเขาถามว่าไปซื้อส้มมาจากไหนไปซื้อจากตลาดไทยมาแล้วซื้อมายี่สิบห้าโลเพื่อทำให้เขาแค่คนเดียวแล้วเขาทำไมไม่ซื้อก็เอ้าเราอยากทำให้ถ้าเราทำให้มันก็ special มากกว่าอยากให้เขาประทับใจว่า
เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจไหมล่ะ เข้าใจเข้าใจเรื่องไหมล่ะ
<laughs> อยากให้เขาประทับใจไง
เข้าใจเรื่องไหมล่ะ
คือมันไม่ได้วัดกันที่ปริมาณของน้ำส้มที่คั้นออกมา
ใช่
มันรับ
พยายามและความใส่ใจที่เรา
ถ
ถ
ู
ู
กใส่ใจมากเลยล่ะ
ก คือแบบบางที่เราบอกเราบอกเพื่อนว่าแบบเออไม่ได้ไม่ไปรับแหละเพราะบางทีวันนั้นเราอาจจะงอนกับเขาอยู่แบบบางทีงอนที่เขาไม่ให้เราไปรับก็มีก็เลยบอกเขา ก็เลยบอกเพื่อนว่าจะไม่ไปรับแล้วแต่ความจริงที่บอกว่าไม่ได้
คือไปถึงดอนเมืองแล้วเอ้า
ที่แบบที่ไม่ไปรับคืองอนที่เขาไม่ให้เราไปรับ
ไม่จริงคือเขาแค่แบบเกรงใจเรา
ใช่ใช่เขาเกรงใจ
ใช่ความจริงคือเขาแค่เกรงใจเฉยๆ
สำหรับหนูหนูให้ผิดหมดเพื่อนหนูถูกเสมอ
ใช่จริงที่เขาไม่ให้เราไปรับเพราะวันนี้เขาเกรงใจเพราะเขาเห็นว่าแบบเออเราเรียนแล้วก็เหนื่อยเราเป็นคนขับรถอะคือเขาบอกเลยว่าเขาเกรงใจแต่หนูบอกไม่ต้องเกรงใจเลยคือหนูเต็มใจมากแต่แค่หนูไม่ได้บอกเพื่อนไง <laughs> แต่ความจริงคือหนูอะเต็มใจไปรับเขามาก
เต็มใจรอด้วยเอ้า
คือแบบยอมขับรถไปแบบสามสิบนาทียี่สิบนาทีเพื่อเจอเขาห้านาทีก็คุ้ม
เต็มใจรอรอสองชั่วโมงเจอห้านาที
คุ้ม
คุ้มไหมล่ะ
คุ้ม คนไทยรอถนนพระรามสองยังให้สร้างเสร็จยังรอได้เลยใช่กับวิสาอะไรกับแค่ผู้ชายที่เราตั้งใจรักเขาทำไมจะรอไม่ได้อ๋อมีค่ะเยอะแต่ว่าข้างอันเนี้ยจะไม่ใช่ความรักที่เป็นมาในรูปแบบของแฟนหรือคนคุยนะคะ
ขอร้อง
แต่อันนี้คือข้างรักศิลปิน คือเพื่อนข้างรักศิลปินมากแบบ
พูดได้นะคงไม่ได้เป็น
พูดได้
เสียงเขา
ไม่ได้ไม่ได้เสื่อมเสีย คือเพื่อนเนี่ยเป็นติ่งเป็นติ่งวงเป็นติ่งวงเป็นติ่งวงบัสค่ะทุกคน
ไม่ ไม่ตี ไม่ไม่ใช่
ทางบัสทางไดฟ์คือเพื่อนชอบมากคือชอบมากๆคือชอบถึงขั้นที่แบบ คือมีคุยงานกลุ่มกันนะแต่แบบเฮ้ยกูต้องไปจริงๆต้องไปจริงๆคือเพื่อนออกจากห้องเรียนตั้งแต่บ่ายสองอ่ะคนอื่นเขาเรียนสี่โมงครึ่งบ่ายสองเพื่อนไปแล้วเพื่อไปเอาคิวเพื่อแบบไปหาเขาไปเจอเขาคือเพื่อนข้างมากข้างแบบข้างมากๆคือชอบแบบชอบมากๆคือแบบทุ่มเททุกกายาทุกอย่าง <laughs> เพื่อวงวงนี้เลยคือเพื่อนชอบมากคือบอกใครบอกเลยว่าถ้าเพื่อนไปติ่งวงป๊อปวงไหน <laughs> คือบอกเลยว่าคุณจะได้รับความรักจากเพื่อนเราแบบเต็มที่เต็มเหนียว
ไม่แล้วหนูจะเล่าให้ฟังว่าเพื่อนหนูมันมี giveaway ที่หนูทำทุกอันอะ มันมี giveaway คือคนที่ support หนูอันดับหนึ่งคือใครรู้ปะคนที่นั่งข้างๆหนูหนูหนูบอกกับมันตลอดว่า มึงกูจะทำ giveaway จีซังหมดไหมวะไม่เป็นไรมึงกูเอาเอง
จริงแล้วหนูบอกว่ามึงถ้ากูทำร้อยห้าสิบอันพอพอไม่พอคนเขาอยากได้อยู่แล้วคือความจริงก็เป็นคนเราเป็นเพื่อนที่ดีเราก็ต้อง support เพื่อนไงแต่คือเพื่อนหนูคือแบบข้างรักศิลปินมากจริงๆวอนนะคะศิลปินช่วยเมตตาความรักของเพื่อนหนูทีนะคะ คือเพื่อนชอบมากๆค่ะทั้งโดดเรียนเหม่เข่าเรียน <laughs> ทั้งโดดเรียนไม่เข่าเรียนออกก่อนบ้างเพื่อติ่งวงพวกคุณโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นแบบขอให้พวกคุณนะคะรับความรักของเพื่อนหนูไปด้วยนะคะ
จีซังรักกูปะ
<laughs> จีซังอย่าลืมรักแม่คนนี้นะลูกอันนี้คือแม่ของหนูเลยนะคลอดมาเองกับมืออ่ะเพื่อนบอกงี้แล้วเขาบอกว่าจะเลิกติ่งแล้วบอกหนูมาตั้งแต่ประมาณปีสองปีสามอ่ะจนทุกวันนี้ปีสี่จะเรียนจบแล้วก็ยังไม่เลิก
บอกกับมันว่าไปอเมริกาจะเลิกจริง
กลับมาเหมือนเดิม ถูกไม่มีความรักใดที่จะสู้ความรักติ่งของเพื่อน
ๆหนูเลิกกับแฟน
อันนี้เรื่องจริงวะ
จริงถามเพื่อนหนูหนูหนูชอบจีซังมากหนูชอบจีซังมาก
คือตอนเนี้ยเพื่อนอ่ะก็ไม่ได้อยากมีแฟนนะเพราะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองที่ไปติ่งอ่ะก็มีความสุขแล้ว ทั้งที่เพื่อนเพื่อนเพื่อนแนนนี่บางคนนะคะมีแฟนแล้วแล้วก็เลิกติ่งไปแล้วส่วนแนนนี่ก็ยังอยู่ที่เดิมค่ะก็คือเป็นคนไทย move on เป็นวงกลมคนอื่นเขาแยกย้ายไม่มีแฟนแล้วนะคะแต่ว่าแนนนี่ก็คือเหมือนเดิมค่ะไม่มีแฟนแล้วก็เป็นติ่งเหมือนเดิม
หนูรู้สึกว่าหนูจะไม่จะจะเริ่มไม่มีเพื่อนแล้วเข้าใจไหมหนูเริ่มแบบ เฮ้ยทำไมต้องเลิกด้วยวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ หนูเริ่มไม่พอเริ่มไม่มีเพื่อนปุ๊บแต่ก็ยังมีเพื่อนหนูที่อีกสองคนก็ยังอยู่ด้วยกันต้องเจอทุกอาทิตย์ถามเพื่อน
ใช่ต้องเจอทุกอาทิตย์เพื่อแบบไม่กินข้าวก็ไปติ่งด้วยกันอุ๊ยสิ่งที่เชื่อมโยงที่สุดจริงๆของพวกหนูสองคนคือการที่พวกหนูสองคนไม่ชอบขี้หน้ากันก่อนนะ
ไม่ชอบขี้หน้ากันก่อนหนูไม่ชอบมันมากตอนปีหนึ่งอ่ะ
จริง
คือแบบหนูแบบไม่อยากเจอมันหน้าไม่อยากเจอหน้า
เรื่องที่ เรื่องที่เดาไม่ออกดูตอนนี้ดูสนุกที่สุดดูแบบดูสนุกที่สุดก็คือ ไม่ชอบขี้หน้ากันเลยแบบไม่ชอบกันเลยคือด่ากันแหลกเลยอะ
ตอนนั้นเดาว่าเขาเป็นคนยังไงนะ moment แรก
โหย
ยิง
ตอนนั้นที่เดาเหรอคือที่ไม่ชอบกันว่าเขาอะไป follow ไอ จี
หนู
แฟนเก่าดู
หนูไม่รู้เลยจริงนะคือหนูไม่รู้หนูคิดว่าเขาเป็นเด็กในคณะเหมือนกันแล้วจนมีเพื่อนอีกคนนึงทักมาบอกว่าที่รักมันไม่ใช่
แต่ว่าอันนี้คือแฟนเก่าหมายถึงแฟนตอนปีหนึ่งว่าแฟนตอนมัธยม
ตอนปีหนึ่งค่ะพอที่ไม่คุยเพราะว่าพอเขามีให้แลก
ปีหนึ่งปีหนึ่ง
ไอ จี กันใช่ไหมคะในไลน์กลุ่มรุ่นเขาก็ไป follow ไอ จี แฟนเก่าหนูเลยหนูก็เลยไม่ชอบเขา
ก็หนูไม่รู้
เราก็เลยไม่ชอบไงพอเราพื้นฐานเป็นคนแบบขี้หึงขี้หวง
หนูไม่รู
แล้ว
้
แล้วอยู่ดีๆเพื่อนในคณะที่แบบไม่เคยคุยกับเราเลยไป follow หนูก็แบบ ไอ้นี่ follow แฟนเราทำไม
ไม่คือฟังก่อนคือตอนแรกอะหนูเห็นว่าเพื่อนในคณะก็ฟอแบบว่ามันมีไอ้นี่ร่วมกันไงผู้ติดตามร่วมกันหลายคนแบบสิบกว่าคนแล้วหนูก็ไปฟอเพราะหนูก็คิดว่าเป็นเพื่อนในคณะตอนนั้นเราไม่รู้ไง เวลาหนูเห็นเพื่อนแบบมีเพื่อนในคณะฟอหนูก็จะฟอแหละอะไรอย่างนี้
โหยตอนปีหนึ่งช่วงเปิดเทอมแรกๆอ่ะคือไม่ชอบขี้หน้ากันเลยนะคือเห็นหน้าปุ๊บต้องแบบต้องแอบจิกแอบจิกกัดกันนิดนึง
แต่หนูไม่เคยอะไรกับเขาเลยนะ หรอ
หรอ
จริง
แต่หนูเห็นปุ๊บหนูไม่ชอบขี้หน้าเลยเพราะว่าไอ้นี่ไอ้นี่มา follow แฟนเราเราไม่โอเคเราเป็นคนขี้หึงขี้หวงเราด้วยความเด็กหนูเหมือนวันนั้นหนูเคยไปคัด
ๆดัมเมเยอร์
ดรัมเมเยอร์แล้วเหมือนเขาอ่ะก็มีเพื่อนในกลุ่มเขาไปคัดด้วยก็เลยแบบไปเปิดใจแบบเขานั่งอยู่ก็เลยไปเปิดใจคุยกับเขาว่าเออเธอไปแบบ follow แฟนเราเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาขอโทษว่าแบบเออไม่รู้ว่าคิดว่าแบบเป็นน้องในคณะ
เออไม่รู้ เออเป็นเพื่อนในคณะ
เออแบบคิดว่าเป็นรุ่นเดียวกันอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเลยแบบค่อยๆคุยกันมาเรื่อยๆแล้วก็สนิทกันเรื่อยๆจนสนิทมาก
จนถึงทุกวันเนี้ย
ถูกต้อง
ได้ไงก็ไม่รู้งงไหมล่ะ
จริงแต่เริ่มจากการที่เกลียดกันมาก่อนใช่
แต่หนูไม่เคยอะไรกับเขาจริงๆนะ นี
โอเคเป็นชาติเองที่แย่
่ <laughs>
โอ้ย
เยอะเลยล่ะหนูอะ
เยอะเลยล่ะ
ใช่ ใช่ หนูเคยหนูเคยโดนเอาไปพูดต่อ
ใช่
หนูเคยโดนเอาไปพูดต่อ เพราะมีคนพูดว่า เนี่ยนิสัยไม่ดีนะมึงหยิ่งมาก ไม่รู้จัก ไม่เคย ไม่ได้สนิทขนาดนั้นด้วย คือแบบ
ใช่
มึงเนี่ยนิสัยไม่ดีนะหยิ่งมาก แบบแรงมันด่ามึงแน่อะไรอย่างเงี้ย คือหนูก็เลยแบบเอ้า คือหนูก็เลยแบบทำให้คนอื่นไม่ชอบหนูไปด้วยหนูก็เลยแบบมันงงมันเกิดความงงในใจว่าแบบเอ้ากูยังไม่เคยทำอะไรให้มึงนะแต่ทำไมแต่มึงไปทำอย่างนี้คือหนูจะต้องบอกไว้ก่อนว่าหน้าหนูบางทีหน้าหนูเป็นคนหน้านิ่งแต่ถ้ารู้จักจริงๆอะหนูเป็นแบบ
เป็นคนไม่ปกติ
ไม่ปกติหนู extrovert มากมากกว่าที่คิด คนนึงเลยล่ะ
ใช่ ส่วนของหนูเหรอที่โดนน่าจะเป็นโดนแบบว่า ครูแต่หนูโดนเยอะอะ
โดนเยอะจริง
เออหนูโดนเยอะมากอะโดนชอบไปบอกว่าแบบหนูเป็นคนแบบไปสร้างปัญหาไปก่อเรื่องอะไรทั้งที่ความจริงอะหนูไม่รู้จักใครเลยไม่ได้ไปทำอะไรเลยแต่เขาเอาหนูไปพูดแล้ว ก็ถูก
ไม่ที่เหลือที่เหลือที่เหลือก็มีแฟน
ก็ใช่ไงอยู่กับแต่กับเพื่อนที่เหลืออยู่กับแต่กับ
แฟน
อยู่กับแฟนหมดแล้วถ้าจะแบบจะชอบโดนเอาแบบเอาไปบอกว่าเออเนี่ยหนูไปสร้างเรื่องให้คนแบบไม่ชอบทั้งที่ความจริงอะ
เห็นไหมล่ะ
หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูไปทำอะไร ใช่แล้วก็แบบบางทีก็จะชอบโดนว่าแบบ อย่างล่าสุดเหรอเป็นนิทานนะคะทุกคน หนูไปฝึกงานในที่ที่หนึ่งไปกับเพื่อนสนิทมามาตอนนั้น หนูอะด้วยความที่ฝึกคนละแผนกมันก็อยู่คนละห้องเนอะทุกคนหนูอะตั้งใจฝึกงานมากเพราะรู้สึกว่าการฝึกงานก็ตรงตัวว่าฝึกงานแล้วก็อยากไปหาความรู้ไปหาทักษะเพิ่มเติมเราก็ตั้งใจทำงานอย่าง
<laughs>
ขยันขันแข็งมากส่วนเพื่อนก็จะแบบ อีกแบบหนึ่งเลยตรงข้ามกับเราอันนี้ขอไม่พูดถึงนะคะ สรุปเพื่อนอะเกิดอุบิเหตุเกี่ยวกับการฝึกงานแล้ว เขาอะพอเปิดเทอมเขาอะมาพูดกับเพื่อนสนิทของหนูว่า เขาไม่ผ่านฝึกงานเพราะว่าหนูอะมีคนช่วยทั้งที่ความจริงแล้วอะหนูผ่านฝึกงานมาด้วยน้ำพักน้ำแรงการขยันขันแข็งของหนูถามว่ามีคนช่วยไหมคือทุกคนเขาก็ช่วยเพราะว่าเขาเห็นว่าหนูตั้งใจทำงานมากแล้วสิ่งที่หนูโดนจากคนที่หนูเล่านิทานเนี่ยมันไม่ยุติธรรมกับหนู ก็เลยรู้สึกว่าอืมเป็นสิ่งที่แบบชอบโดนอะไรแบบนี้บ่อย
จริงก็จริงก็จริง
ๆค่ะก็ถ้าใครอยากรู้จักก็ เจอได้ที่ เอส ซี สาม ค่ะที่เรียนห้องเรียนหรือไม่ก็ ไอ จี ขวัญ เค ดับเบิลยู เอ เอ็น underscore อี เอ็ม ดี ค่ะ follow ได้แต่ว่าจีบไม่ได้นะคะ
เน่
<laughs>
ค่ะก็สามารถเจอได้โอ้โหส่วนใหญ่หนูไม่ค่อยอยู่มอเลย เรียนเสร็จกลับ <laughs> เรียนเสร็จกลับแต่ก็จับ ไม่ใช่หนูไม่
สามารถสามารถเจอได้ค่ะที่สยามพารากอนนะคะเจอได้บ่อย
ก็ฝากเจอได้ถ้าเจอก็ทักได้ค่ะทุกคนก็ทักเลยถ้าอยากรู้จักก็ฟอยจีได้แต่ว่ารับ
ไอจีเลย
รับไม่รับอีกเรื่องก็รับแหละยี่สิบสี่ค่ะแล้วก็จุดศูนย์หนึ่งแล้วก็สี่เจ็ด ต้องเป็นรูปหมาเท่านั้นนะถ้าไม่ใช่หมาเลดี้หนูไม่รับหนูไม่ใช่หนูนะ
ถ้าเราไม่รู้เหรอว่าเขาเดา ลองค่ะ ลอง
ลองเลย
ลองเลยเอาให้ชัด
เออ
เอาให้ชัดลองเท่านั้นที่จะรู้
เสี่ยงไปเลย
เสี่ยงเลยนะ
ก็อยากรักก็ต้องเสี่ยงไงเออ
มานี่ก็คือโดนถล่มเลย
จริง
<laughs>
ทุกคนคะอย่าด่าหนู
เอ้าทุกคนทุกคนอย่าด่าเพราะว่านี่ก็ไม่ได้มีประสบการณ์ขนาดนั้นเว้ยคือแบบ วันๆนี่ไม่ทำอะไรหรอก ติ่งอย่างเดียวมั้ง
ใช่วันวันกินแต่ Steakholder นะคะทุกคน
ถูก
อย่าบอกแล้วคนมีประสบการณ์คือเริ่มมาจากการเสี่ยง
ใช่หนูเสี่ยงนะทุกคน